ในพอดแคสต์ อี พี นี้ผมจะมาพูดถึงไอดอลสาวชาวไทยคนแรกที่ได้แต่งงาน พร้อมแล้วไปชมกันได้เลย Tommy Podcast สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tommy Sloth นะครับ กับ Tommy Podcast อี พี ที่ เจ็ดสิบ แล้วนะครับ หลังจากที่ได้เห็นเฟิร์น สรัลรัตน์ อดีตสมาชิกวง ซี เอ็ม Cafe siam dream และ granita ได้แต่งงานไปแล้วในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สร้างความช็อกและผิดหวังและความปิติยินดีไปด้วยกัน จริงๆนี้เรื่องราวของเฟิร์น สรัลรัตน์เนี่ย ผมได้พูดในคลิปเหตุการณ์ที่สุดแห่งปีในปี สองพันยี่สิบ นะครับ ผมได้พูดไว้แล้ว ลองไปดูกันได้ครับ ถ้าใช้นับในวงการไอดอล เราจะเห็นแค่เฟิร์น สรัลรัตน์เป็นไอดอลคนแรกที่ได้แต่งงานใช่ไหมครับ แต่ทว่ากลับมีไอดอลที่ได้แต่งงานก่อนเฟิร์น สรัลรัตน์อีก อ้าวแล้วใครล่ะที่แต่งงานก่อนเฟิร์น สรัลรัตน์ ผู้หญิงคนนั้นก็คือแบมบี้ ภักษิณี กัลยาสัน อดีตสมาชิกวง Akira-kuro ดูๆไปก็เป็นแค่สาวหัวโล้นคนหนึ่ง ตอนแรกผมก็ไม่ค่อยคุ้นหน้าเท่าไหร่ แต่ผมกลับเห็นครั้งแรกยังสะดุดตาเลยนะ แต่ในรายการ Road X Next Idol หลังจากที่วง Akira-kuro ได้พ่ายแพ้วง โทสเกิล ช่วงนั้นแบมบี้ยังเป็น member วง Akira-kuro อยู่เลย หนึ่งในคณะกรรมการอย่างจันจิจันจิลา อดีตสมาชิกวงไกอา ได้เดินลงจากเวที และได้โอบหลังแบมบี้ จนทำให้ผมเริ่มคุ้นหน้าคุ้นตากับสาวหัวโล้นแล้วครับ เอาแล้วเขาเป็นใครอ่ะ ทำไมผมถึงคุ้นหน้าคุ้นตาเขา ถ้าใครได้ดูระเบิดเถิดเทิงสิงโตทอง ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และได้เห็นสาวผมบ๊อบหน้าตาน่ารัก ได้ปรากฏตัวในช่วงแรกจนไปถึงช่วงกลางของเรื่อง แต่หน้าตาน่ารักแบบนี้ ก็คงเป็นแบมบี้แน่นอนครับ จะเห็นได้เลยว่าตอนมีผมก็น่ารักมากๆเลยนะครับ ในเรื่องแบมบี้รับบทเป็นอาลิน เป็นน้องสาวของอาเหมย รับบทโดยจันจิจันจิลา อดีตสมาชิกวงไกอา อย่างที่ทราบไว้ข้างต้นว่าทำไมทั้งสองคนนี้ถึงสนิทกัน ซึ่งก่อนจะมาเป็นไอดอล แบมบี้เคยเป็นนักแสดงมาก่อน และในตอนที่ สามสิบเอ็ด เป็นตอนสุดท้ายของอาหลินหรือแบมบี้ และหลังจากนั้นแบมบี้ก็ได้แต่งงานและมีลูกด้วยกัน แต่ภาพตอนแต่งงานผมไม่สามารถหามาได้นะครับ เพราะแบมบี้เขาลบออกไปแล้ว ผมสันนิษฐานว่าเขาน่าจะลบตอนที่เป็นไอดอลหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจเท่าไหร่นะครับ แต่ผมเคยเห็นภาพตอนแต่งงานช่วงแรกๆที่เขาลงอ่ะ บรรยากาศอบอุ่นมากๆเลยนะครับ และมีลูกสาวหน้าตาน่ารักอีกด้วย คือเห็นแบบนี้ใครจะไปดราม่าลงอ่ะ นอกจากไปเล่นละครแล้ว แบมบี้ได้ไปเป็นนักร้องปริศนาในรายการ I Can See Your Voice Thailand โดยร้องเป็นคนสุดท้ายคู่กับตั้มวราวุธในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กลับไปที่เนื้อหาคลิปครับ แบมบี้ ภัคทินี แต่งงานในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ส่วนเฟิร์น สรัลรัตน์ แต่งงานในปี สองพันห้า หกสิบสาม แต่เท่ากับว่าแบมบี้เป็นไอดอลชาวไทยคนแรกที่ได้แต่งงาน แต่จะให้เรียกแบมบี้ว่าเป็นไอดอลสาวคนแรกที่ได้แต่งงาน ก็ยังเรียกไม่เต็มปากซะทีเดียว สรุปเลยดีกว่าครับ แบมบี้เป็นไอดอลคนแรกที่แต่งงานก่อนที่จะเป็นไอดอล แต่เฟิร์น สรัลรัตน์เป็นไอดอลคนแรกที่แต่งงานหลังจากการเป็นไอดอล เอาง่ายๆครับ ทั้งสองคนนี้สามารถเป็นไอดอลคนแรกที่ได้แต่งงานได้ แต่มันคนละแบบกันครับ ถ้าทุกคนมีเรื่องราวอะไรเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะ หรือจะให้ทำคอนเทนต์อะไรเรื่องอะไร ก็บอกมาได้เหมือนกันนะครับ หวังว่าพอดแคสต์ อี พี นี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่ติดตามวงไอดอลนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กับช่อง Tommy Sloth แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่มาก่อนใครด้วยนะครับ วันนี้ Tommy Sloth มี Facebook Fanpage แล้วก็ TikTok ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมไปกดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับพอดแคสต์นี้ลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่พอดแคสต์หน้าครับ สวัสดีครับ